โอ้สวัสดีนะครับเพื่อนๆตอนนี้น้องโก๊ะพี่แอมก็อยู่กันที่หาดบางแสนนะครับ เราก็อยู่กันแถวแถวบริเวณท้ายหาดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ น่าจะเป็นหาดวอนภาหรือเปล่าถ้า ถ้าจะไม่ผิดนะเพื่อนๆนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้านะน้องโก๊ะพี่แอมก็ ตื่นขึ้นมาเล่นน้ำกันนะครับก็ไม่เชิงเล่นน้ำนะเพราะว่าไม่ได้ลงนะพี่แอมลมกับคลื่นแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ครับ มาดูสีน้ำกันนะวันนี้น้ำใสหรือเปล่า น้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ลมแรงมากเลยนะครับ คลื่นมาตลอดเลย ไปเดี๋ยวเราไปเดินเรียบๆชายหาดกันน้องโกะ เดินไปเลยครับไปดูกันครับบรรยากาศตอนเช้าๆตื่นยังครับ ตื่นแล้วนะน้องโกะบอกตื่นแล้วนะครับ โอ้ดูคลื่นมันม้วนมาเลยนะครับวันนี้ดูสิ
Wow!
ใช่คลื่นม้วนเป็นเกลียวเลยอะเหมือนที่เขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตเลยเหมือนไหม
แล้วบอด
<laughs> เพิ่งตื่นนอน น้องโก้เพิ่งตื่นนอนนะครับเพื่อนๆ โอ้โห โว้ โอ้โห พี่แอมมาทำแบบกำลังภายใน พลังเรียกลมเรียกฝน ยังไม่มา ขึ้นมาแล้วพลังภายใน เอาอีกทีพลังน้อยไป โย่ โอ้ ลำมวยลำมวยจีนโอ้ ลำมวยจีนเรียกพลัง
โอ้โห
โย่ โหคลื่นท่วมหัวน้องโก้เลยครับดูสิ ซัดมากระจุยกระจายเลยครับ
ดูดินฝั่งนี้
ใช่เขาถึงเอาหินมากั้นไงพี่แอม การใช้หาดพังไงครับผม เดี๋ยวเราจะวิ่งแข่งกันไปตรงนู้นดีไหม พร้อมหรือยัง เข้าที่ ว่างอุ้ย โอ้ พี่แอมได้เปรียบแล้วแล้วก็วิ่งไกลหาดเกิน ไกลขึ้นไม่ใช่ไกลหาด โอ้ พอไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆปล่อยแล้วก็พี่แอมไปก่อน โอ้ โว้ วันนี้น้องโก๊ะพี่แอมก็มีรถดั้มกับแมคโครมาเล่นด้วยนะครับเพื่อนๆ
Wow!
ฉากหลังก็จะเป็นนี่เลยท้องทะเล <laughs> อันกว้างใหญ่เสียงก็จะดังหน่อยนะครับเสียงคลื่น น้องโก๊ะกับพี่แอมกำลังทำอะไรกันอยู่อะครับ
หลบภัย
หลุมหลบภัยอะไรเอ่ย
ไม่ให้น้ำมันเข้ามา
ไม่ให้น้ำเข้านะครับมาคอยดูซิว่าจะกันอะไรได้นะช็อตแรกก็โดนไปแล้ว เรียบร้อย น้ำเต็มบ่อเลยพี่แอม
ให้ทำไม ทำกันสูงสูง
ดูคลื่นมาแต่ละที
เราไม่ต้องกันสูงสูงพี่แอม เอาแค่เอาด้านหลังให้รอดกัน โอเค
มาอีกแล้วคลื่นทะเลซัด คลื่นทะเลถล่ม แล้วน้องโก้จะเอาดินไปไหนอะครับ
เอาขอนแฟน
น้องโก้อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยรองเท้า
เฮ้ยรองเท้าพี่แอมระวัง โอ้โห
ดีนะหนูจับแมคโครไว้ถ้าจับถ้าไม่ได้จับแมคโครไว้นี่ไปไปนู่นละ
แมคโครจะลงทะเลไปซะแล้ว
หลุมหายไปแล้วอ่ะ
อ้าว เผลอแป๊บเดียว หลุมหายไปซะแล้ว
ทำไมหนูหลุมหายอ่ะ
น้ำมันพัดขึ้นมาไงครับมันก็ กบทุกอย่างไปเลยไหนลองตากใส่รถดำสักคันแล้วก็ปล่อยไหลลงทะเลไปสิ
มาปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยไหลลงไปแล้วก็วิ่งไปเก็บมาสิพี่แอมช่วยน้องหน่อยเร็ว วันนี้เจ้าอีพูพูกับเจ้าแมวเหมียวนะครับ ต้องโดนน้ำทะเลแล้วล่ะครับวันนี้ครับ <laughs> จากที่เล่นดินกระทรายอยู่บ้านวันนี้มาถึงทะเลกันเลยนะเพื่อนๆเสียงคลื่นลมมันก็จะดังหน่อยนะพี่แอม
Wow!
บรรยากาศก็จะไม่คุ้นชินนะไม่เหมือนที่บ้านเรานะครับ
แต่มันได้ feel ทะเล
ได้ feel ทะเลโอ้โห ตักซะเต็มล้นเลยครับดูล้อจมแล้วครับ
พอแล้ว
ล้อจมเลย ไปแล้วจะลากลงทะเลแล้วโอ้โหล้อติดล้อติด โอ้แมคโครช่วยหน่อยสิ ล้อติดแล้วพี่แอมโอ้เอาแมคโครดันตูดดันตูด หนักมากนะครับเพื่อนๆผมว่าสายเปียกด้วย โอ้ยกตูดเลยครับยกตูดเลยครับ เอาวิ่งลงทะเลไปเลยให้คลื่นถาถม ไปเลยไปเลยไปเลย ไปจอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อนมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โหซัดเต็มเต็มหน้า มาอีกลูกแล้วใหญ่ๆโอ้ คลื่นใหญ่ๆเลยไปแล้วครับดูสิ วันนี้ที่บางแสนนะครับคลื่นลมก็ค่อนข้างแรงนะ เด็กๆก็ไม่ลงเล่นน้ำนะวันนี้นะครับอ่ารอน้ำลดก่อนนะตอนนี้น้ำยังลึกอยู่คลื่นมาแล้วครับ มีเปียกแน่มีเปียกแน่ ดูตอนน้ำไหลลงไปสิตอนนี้ล้อรถของเราจมไปแล้วครับเพื่อนๆ
ครึ่งล้อป่ะน่ะ
คอยดูพี่แอมคอยดูคลื่นมาอ่ะเข็นลงไปอีก เข็นลงไปอีกเข็นลงไปอีก เข็นลงไปอีกอ๋อ มันหนักอะครับเพื่อนๆครับใช่ไหมน้องโก๊ะ
ใช่ค่ะ
ทรายเปียกแล้วก็ล้อก็จมด้วยอ่ะช่วยกันสองคนพี่น้อง ไม่ต้องเทนะเอาลงไปจอดไว้เฉยๆให้น้ำซัดนะเดี๋ยวทรายหลังกระบะก็หายไปเองเบียร์หันตูดให้ทะเลระวังตูดเปียก หันตูดให้ขึ้นหันตูดให้ขึ้น ไปอีกลงไปอีก ลงไปอีกลงไปอีก อ่าจอดโอ้โห เต็มกระบะเลยมาอีกแล้วคืนใหญ่โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วดูดูดู ขึ้น ม้วนเกลียวเลย <laughs> คว่ำเลยเหรอน้องโก๊ะโอ้โหอีภูภูของเราถึงกับคว่ำ เจออีกดอกครับโอ้โห <laughs> ถึงกับกลิ้งเลย <laughs> โอ้ ล้ม
ล้างกระบะล้างกระบะ
คลื่นล้มอย่างแรงอะครับเพื่อนๆ เอาลงไปล้างเลยเอาลงไปล้างเลย โอ้โห มาอย่างแรงโอ้โห ไปหนีขึ้นหนีขึ้นแล้วหนีขึ้นแล้ว เช้านี้นะครับเราก็จะอยู่กันที่บางแสน ในช่วงเช้าเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นกันนะครับน้องโก้กับพี่แอมก็มีแมคโครติดรถมาก็ขอลงมาเล่นสักหน่อยแล้วก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศริมชายหาดบางแสนตอนเช้ากันนิดหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมก็ต้องขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน้องโก้พี่แอมครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ